เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DIZNEW WARGAMING ครับผม วันนี้เราก็ทำคลิปหาเจ้าแร่ Stone Amber กันอีกแล้วนะครับ ก็จาก part ที่แล้วเนี่ยผมว่าเพื่อนๆเนี่ยคงยังต้องการแร่เจ้าแร่ตัว Stone Amber เนี่ยมากกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะบางตัวละครเนี่ยใช้ถึง 20 อันในการเลื่อนคลาสเลยนะครับ ก็วันนี้ครับเราจะมาเพิ่มเติมนะครับอีก
いつになったらお姉ちゃんみたいに
ประมาณ 2-3 จุดนะครับในการหาเจ้าแร่พวกนี้นะครับผม
背が高くなるんだろう。
ก็จริงๆนะมันจะมีจุดเดียวนะครับที่รู้สึกว่าจะมีแร่พวกนี้เยอะมากๆนะครับ เฉพาะเจ้า Stone Amber นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม วันนี้ก็ผมจะใช้ตัวละครนะครับช่วยหาด้วยนะครับ ก็คือหนิงกวงนะครับ หนิงกวงเนี่ยมี Passive Skill นะครับในการช่วยหาแร่นะครับ ก็สังเกตใน minimap ผมนะครับจะมีรูปแร่ด้วยนะฮะที่ไม่ใช่รูปคนขุดเหมืองนะครับ โอเค เรามาดูจุดแรกกันก่อนนะครับ จุดนี้เนี่ยจะมีอยู่ค่อนข้างห่างกันนะครับ แต่มีเรื่อยๆนะครับ จะอยู่บริเวณ ด้านบนนะครับ ทางเหนือของเทียนขิว นะครับ หมู่บ้านเทียนขิวนั่นเองนะครับ เราก็จะพบแร่พวกนี้ได้นะครับ นะฮะให้คุณเดินเลาะตามขอบไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะเจอเรื่อยๆนะครับ ยาวเลยนะครับ ไล่มาอย่างเงี้ยนะฮะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ไล่มาอย่างนี้ตึ๊ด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 เลยนะครับ พยายามเดินไล่มาครับ มันจะอยู่ตามขอบผานะครับ ก็เนี่ยครับถ้ามีหนิงกวงมาด้วยเนี่ยก็จะง่ายครับ นะครับ มีหนิงกวงมาด้วยเนี่ย มันก็จะเห็นแร่นะครับ มันก็จะเห็นแร่ใน minimap แต่ว่าไปเจอแร่จุดอื่นนะครับ อันนี้น่าจะไปเจอแร่สีฟ้านะครับ มันมองว่าแร่พวกนี้ มีมูลค่ามากกว่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้เราเจอ4ก้อนแล้วนะครับ ที่เราเดินผ่านมาเนี่ย นะครับ เราเจอ4ก้อนแล้วนะครับ ก็ด้านบนนะครับ ตาม ขอบเนี่ยก็จะมีอีกนะครับ มีอีกเรื่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับ เนี่ยมีอีกแล้วนะครับ มามีเรื่อยๆนะครับ ตามขอบๆนะครับเลาะขอบๆไปนะเพื่อนจะเจอเรื่อยๆครับ ในส่วนของแร่ Stone Amber ครับ โอเค ผมจะพาเพื่อนไปหาในจุดที่2ครับ จุดนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับ Mountain ฮูเหลาครับผม warp ไปเลยครับ โอเค จุดนี้เพื่อนๆจะเจอแบบ มันจะอยู่กระจุกกระจุกกันเลยนะครับ จุดแรกนะครับผม เราอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ มองลงมาเนี่ยครับ จะเจอจุดนี้ครับ4ก็ประมาณ4ก้อนได้นะครับ ประมาณ4ก้อนได้นะครับ เนี่ย4ก้อนนะครับ อีกฝั่งนู้นครับก็จะมีอีก4ก้อนเช่นเดียวกันครับ พูดง่ายว่าภูเขาเนี่ยนะครับ รอบๆภูเขาเนี่ยจะมีเต็มไปด้วย Stone Amber ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย4ก้อนนะฮะ ฝั่งทางนู้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีไหม แต่น่าจะมีประมาณก้อน2ก้อนนะครับ แล้วก็ด้านล่างอีกครับ ด้านล่างตรงนี้ฮะ ไหนวะ อันใหญ่ๆนี่ไม่ใช่นะครับ เอ๊ะ มันควรจะมีสิ นี่ไงครับ จะมีอีกนะครับ มีอีกนะครับ มีเป็นหย่อมๆครับ เรื่อยๆฮะ ภูเขานี้เนี่ยตัว Stone Amber จะค่อนข้างเกิดกระจุกกระจุกกันนะครับ แล้วก็จุดที่3ครับผม จะอยู่มันจะกระจัดกระจายกันนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณนี้ครับ ที่มันจะมีกระจัดกระจายกันอีกนะครับ แต่ผมไม่ได้ปักหมุดไว้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดครับผม มี1จุดตรงนี้จะเกิดไม่ค่อยเยอะครับ ที่ผมเห็นนะฮะ มีบริเวณนี้ด้วยนะครับ ตรงรูเหาภูเนี่ยนะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันจะเกิดบริเวณนี้ครับรอบๆนะครับ พูดง่ายๆว่าคุณเอาภูเขาเนี้ยนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางครับ บริเวณรอบๆภูเขานี้เองก็มีนะครับ มีนะครับ มีเหมือนกัน แต่ผมเก็บไปแล้วนะครับ มันก็เลยจะขึ้นเป็นหินดำมากกว่า ถ้าเพื่อนๆไปดูเนี่ยจะมองเห็นได้ยากนะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามันจะไล่มาเนี่ยครับ1นะครับ ภูเขานี้นะครับไล่มานะครับ ตามทางเนี่ยจะมีป่าปลายครับ แต่บริเวณภูเขานี่จะมีเยอะนะครับ แล้วก็ภูเขาที่2นะครับ ภูเขาที่3ประมาณบริเวณนี้ก็มีอีกนะครับ ภูเขาที่4 แล้วก็ตรงกลางนะครับ 5 จุดนะครับ ประมาณ 5 จุดได้นะครับ ที่จะมีเจ้า Stone Amber ให้เพื่อนๆเก็บกันนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเก็บไปแล้วเนี่ย แล้วเราต้องมารอมันเกิดใหม่อีกตั้งนานนะครับ ไม่รู้เป็นอาทิตย์หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆสามารถ เข้าไปจอยใน world ของคนอื่นได้นะครับ เพื่อไปหาเก็บ แร่เจ้าพวกนี้ได้เช่นเดียวกันครับผม ก็วันนี้นะครับ DIZNEW WARGAMING ก็หวังว่าจะได้ให้ข้อมูลเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็4นาทีกว่าแล้วเนาะ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ